เอา อยากให้พี่เกียง เชิญชวนพ่อพ่อแม่แม่โหวตให้น้องหน่อย
ครับผม ครับนะครับเรื่องการบวชนะครับ ก็ผมบวชไปแล้ว สองบวชฟรีหนึ่งแล้วก็อีก
บวชเสียตังค์หนึ่ง
เสียตังค์6 บาทอีกหนึ่งนะแต่ทุกวันทุกวันทุกวัน
อ๋อ ครับผม
ครับก็ขอให้แม่พ่อแม่แม่ครับช่วยกัน
โหวตให้น้อง
คือตอน นี้คะแนนน้องนะครับ ก็นำอยู่ ช่วงตวงแล้วเพราะว่า แต่เมื่อเช้ายังตามผัดกันตามผัดกัน
อืม
ตอนนี้กำลังเริ่มตีเริ่มห่างขึ้น เริ่มนำห่างขึ้น
ครับ
เมื่อกี้เปิดดูอยู่ <laughs> โอเค
อ๋อ แสดงว่าโหวตเขามีคะแนนโหวตฟรีอยู่ช่วงนี้
ใช่มีโหวตฟรีก็โหว
เราสามารถโหวตได้ทุกวันใช่ไหมฮะ
ตฟรีที่เราไม่เสียตังค์
เนี่ยตอนนี้คะแนนของน้องก็29,000
นะฮะ 29,000
29,000 นี่
อ๋อคะแนนของน้อง29,000แล้ว
คือไม่
อ๋อ49% 29,000
อ่าใช่49
อ๋ออันนี้เวลากี่โมงแล้ว
เนี่ยตอนนี้เลยนะตอนเนี้ย
ล่าสุด
นะทุ่ม 25
ทุ่ม 25อ่ะ
ครับอย่าลืมนะครับพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่แม่ของต้นข้าวทุกคนนะครับ
ครับ
ช่วยกันนะครับ ช่วยลูกสาวเรานะครับ
ครับ
ช่วยกัน ด้วยความรักเราโหวตด้วยความรักเราไม่ได้โหวตให้แต่แล้วแต่ว่าใครจะโหวตเสียตังค์หรือว่าไม่เสียตังค์ก็แล้วแต่ตามสะดวกครับ
ถ้า ครับผม
ครับ
วันนี้ ได้ดูที่น้องประกาศชวน ขอให้พ่อพ่อแม่แม่ช่วยไหม
อ๋อวันนี้ไม่ได้ดูนะแต่ว่าดูเมื่อคืนที่ว่า
เมื่อคืน ที่เขาโหวตซึ่งคน
ที่งานนะเนี่ยที่งานได้ดูอยู่
ฮะ โอ้ แปลกไหมพอน้องพูดปุ๊บตอนเช้าคะแนนปึ๊ดเลย
ปื๊ดเลยโอ้โห
<laughs>
ตอนเช้าผมตื่นมานะยังเห็นอยู่ยังตามอยู่พอสักแป๊บมันขึ้นอ้าวทีนี้
เออ
มีผัดกันขึ้นผัดกันนำอยู่แป๊บหนึ่ง
อ๋อ
แล้วตอน พอใบเรือพอเรือยักช่วงบ่ายไปเนี่ยชักเริ่มนำเยอะขึ้น <laughs> โอเคก็สนุกก็ดูก็ลุ้นกันไปไม่ได้อย่าคือไม่ได้ผมก็ไม่ได้หวังอะไรมากแต่ว่า
ครับ
เป็นกำลังใจให้น้องเท่านั้นเพราะความรักบริสุทธิ์คือทางไทยรัฐเขามีข้อมูลของแต่ละคนอยู่นะ
ครับผม ครับผม
เขาจะรู้ว่าจำนวนคนว่ากี่คนกันแน่จำนวนคนจะไม่ตรงกับคะแนน
อ๋อ อืม
เพราะคะแนนเนี่ยคนหนึ่งโหวตได้หลายครั้งใช่ไหมแต่จำนวนคนเนี่ยไทยรัฐเขารู้ความจริงว่า
ครับ
คนที่โหวตให้น้องเนี่ยเยอะแค่ไหนอะไร
อืมแสดงว่าโบสถ์ฟรีเป็นพลังบริสุทธิ์
ใช่เป็นโหวตที่ฟังบริสุทธิ์แต่ว่าถ้าจะใช้ซื้อเงินซื้อ ค่า6 บาท10 บาท20 บาท ก็ตามสะดวกของพ่อแม่แม่
อยู่ที่เรา
ครับคือไม่ให้เดือดร้อนนะเราไม่เดือดร้อน
อยู่ที่เราว่า เราไม่เดือดร้อนเราทำไป
<laughs> ทำด้วยใจครับ
โบสถ์เสียเงินก็ได้ไม่โบสถ์เสียเงินก็ได้อยู่ที่เรา
ทำด้วยใจทำด้วยใจ
ทำด้วยใจ
ครับ
อ่ะขอบคุณพี่เกียงครับ
ครับผมครับผมเดี๋ยวเข้าไปดูข้างใน
นี่ครับบรรยากาศภายในวัดครับ
ไหว้พระหาพระบูชาพระกันก่อน นะเอาบุญใส่ตัวเอากุศลใส่ใจ
มาดู
เอาบารมีมาเป็นเครื่องคุ้มครองปกปักรักษากันก่อน
ของซื้อของขาย ในวัดมีอะไรบ้างนะครับ
ในช่วงเทศกาลงานลอยกระทง จากของวัดลาดบัวหลวง เอาผ่านไปแล้ว นะผ่านไปแล้วก็เฉลิมฉลอง นะคืนที่สองของงาน ก็ยังอยู่อีก3 คืน
อ๋อมี5 คืนนะเนี่ย
นะครับ
นี่คืนที่สอง
วันพรุ่งนี้ลาบานู ได้ก่อน ทางนี้เลยครับเดินตรงๆไม่ได้ต้องเดินข้างๆนะอนุโมทนาสาธุสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะครับ นะด้วยพุทโธมะธัมมังตีสังฆังเป็นเศรษฐี16
อันนี้ก็จะเป็นโซนของกิน
พฤศจิกาบ่าย 4ให้ถูกหวยลอตเตอรี่เลขท้าย2 ตัว สาธุ อนุโมทนาบุญจาก มีสุขตลอดปีมีความโชคดีตลอดไป นะการมีสบายการค้าไปมาให้ทำกันเยอะ นะให้ทำการงานเออ
พาทุกคนเดินเลาะนะครับ ดูบรรยากาศกัน
เป็นเงินนะครับ 15,000 บาทนะครับ 15,000 บาทให้คณะกรรมการได้ไป ซื้อ ของแถม อะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็เป็นขั้นแรกนะครับแล้วก็ท่านกำนันไพโรจน์เยี่ยมอยู่ครับกำนันตำบลไทรใหญ่นะครับร่วมนะครับบริจาคสมทบทุนนะครับ 3,000 บาทร้านเจริญทรัพย์เพิ่มพูนคุณนิตยาเย็นรับ 2,000 บาท ร้านแมกนีเซียม แมนชั่น บริษัทแม็กซินัม แมนชั่น นะครับ 1,000 บาทคุณวัชระกระแสฉัตร อดีตรองผู้ว่าจังหวัดนครศรีอยุธยา 1,000 บาทคุณวีระชัย
ด้านนี้ก็จะเป็นอะไรนะ ตักไข่ปลา
กุลสวัสดิ์นายกอบต.พญามณี
การกุศล
1,000 บาทคุณเอกพลกฤษสะอาดใจนายกอบต.ลาดบัวหลวง
มีมอเตอร์ไซค์ด้วย
1,000 บาทปั๊ม บริษัทปตท.ลาดบัวหลวงบริการ 1,000 บาทห้างหุ้นส่วนจำกัดจักรวาล ก่อสร้างและขนส่งหมู่ 5 ตำบล3เมือง 1,000 บาท นะครับท่าน อดิศร
อืม
สอนสงวนเอสแมคโคร 1,000 บาทห้างหุ้นส่วนธนบูรณ์แท็กเตอร์ 500 บาทนะครับคุณไพบูลย์ การพิตีสาธารณสุขอำเภอลาดบัวหลวง 500 บาทสทวีรพัฒน์ออฟ จัดผ่อนนอกนะครับ500 บาทช่างหมูลงกลึ นะครับ ร่วมบริจาค500 บาทร้านเฮียตีกระทะทอง ตลาดลาดบัวหลวง500 บาทครัวป้านวล
นี่ครับบรรยากาศในงาน อันนี้เป็นคืนที่ 2 คืนแรกเมื่อคืนนี้
ครัวป้านวลนี่นะครับก็ร่วมสมทบทุนทางด้านของของแจกของแถมให้กับทางด้านไข่ปลามหากุศล
มีทั้งหมด 5 คืน นะ คืนที่ 2
400 บาทนะครับปูช่างตั้มเจ๊การ กระท่อมซึ่ง300 บาทผู้จัดการธนาคาร
เราก็เดินดูนะครับ
กรุงศรีอยุธยาสาขาราชบุหลวง 200 บาทบริษัทไทยฟู้ดมาร์เก็ต
โอ้ของ กินของขายเยอะแยะเลยนะครับ
สาขาลาดบัวหลวง400 บาทนะครับแล้วก็ยังมี รายชื่อผู้บริจาครถไฟฟ้า มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับก็มีบริษัทปุ๋ยพัฒนกิจจำกัด และก็บริษัทคอนกรีตพัฒ นะครับจำกัดสมทบทุนทางด้านของมอเตอร์ไซค์ 15,000 บาท 15,000 บาทบริษัท TNC 52จำกัดมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า1คันอีก 15,000 บาทครับ ร้านค้าส่งนะครับสำเภาทองรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า1คันอีก 15,000 บาทนะครับท่านสจประเทืองของเราด้วยตู้เย็น 6.3 คิวนะครับ1ตู้ ส่วนรถน้ำข้าวตู้เย็น 6.3 คิว1ตู้
วันพระประจำวันเกิด มา เทศรักษาวันพระรักษาตัว หลังจากวันเกิดของเรา ที่ใน มาเรียนรอบจากนั้นนะครับ วันเกิดของเราคือวันที่เราต้องทำให้แม่ต้องเจ็บต้องปวดต้องทรมาน วันที่แม่แสนจะน่าสงสารก็คือวันที่เราเกิด ก่อนที่น้ำคร่ำของแม่จะแตกกระจาย เขาบอกว่าแม่ต้องร้องดีแม่ต้องร้องว่า ก็เพราะเราเกิดเนี่ยรักแม่สงสารแม่ นะบางท่านบางคนก็มีแม่อยู่ บางท่านบางคนก็ไม่มีแม่แล้วหรือบางท่านบางคนมีแม่ป่วยอยู่โรงพยาบาล นอนรักษาตัวอยู่ที่บ้าน วันนี้มาเสริมบุญเป็นการน้อมนำแสดงความกตัญญูกตเวทิตาคุณ กับผู้ให้กำเนิดเราทำบุญพระประจำวันเกิดครับ วันนี้เป็นเหรียญนะครับยังเป็นเหรียญอยู่ ก็วันเกิดของเราต้องใส่เยอะๆนะวันอื่นก็ใส่น้อยหน่อยแลกเปลี่ยนสตางค์
อ้าวนี่ครับบรรยากาศด้านหน้าก็นี่ครับมีที่จอดมอเตอร์ไซค์
ใส่ตู้บริจาคเอาวันนี้ไปใส่วัด
ด้านหน้าก็จะเป็นที่ลอยกระทงนะใครอยากลอยกระทงที่นี่ก็ยังจัดอยู่นะนี่
ทำกันตามกรรมตามวัดก็ได้
บรรยากาศงานลอยกระทงวัดลาดบัวหลวงเนาะ
จะทำกันตามกำลังวัดก็ได้
เอาคืนนี้พบกับน้องต้นข้าวครับขึ้น สองทุ่มครึ่ง วันที่6
สงสารแม่ไปทำบุญพระประจำวันเกิดครับ
พฤศจิกายน นะครับ
แล้วไหนไปเลย ดูเลย
พา FC มาเดินดูบรรยากาศงานครับผม ชอบกดไลค์แชร์กดแชร์ครับบรรยากาศหน้างานวัดลาดบัวหลวงเวลานี้ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ